อะไรวะ ลืมวะ จับภาพเกม ใจเย็ดๆ สักครู่หนึ่งนะฮะ โอเค เรามาสนุกกันดีกว่าครับ กับเซิร์ฟเวอร์ WarZ Monkey นะฮะ เซิร์ฟเวอร์ดีมีคุณภาพ ทำไมแชทกูไม่ขึ้น มาแล้ว ไหนใครโหด เฮ้ย เซิร์ฟเวอร์นี้ snipe น่าจะมีราคาเยอะนะครับ เพราะว่า หายากมาก ผมก็ได้ลองทดลองฟาร์มมาสักพักหนึ่งแล้วครับ ก็ได้ดีที่สุดก็ SVD ครับ
ไปบางกำลังเข้า ครับ พี่มันจะเล่นอะไรพี่ เล่นอะไรครับ
เล่นโคตรโง่
ได้ยิง
โอ้ยอีดอก
ต้องไปทางไหนที่เรา โอ้ย ว่า
เอฟ แล้วก็ตัวละครพิเศษมันคืออะไร
ก็เติมไปมันก็ไม่พิเศษหรอก มันก็เขียนไปงั้นแหละ แต่ว่าเซิร์ฟเถื่อนไม่พิเศษแล้ว
ตัวเวอร์ เล่นพิเศษ ตอนแรก
นึกว่าซื้อได้
มันรอไว้เติมโปรโมชั่น มั้ง
ใครสรุปใครเป็นเจ้าของเซิร์ฟแน่เลย
เพื่อนพวกเพื่อนนี่แหละ
GC ซื้อแล้วไป
เก็บครับ สำคัญ เก็บหมด ไม่มีของ
ต้องไปฟาร์มมา5 ทีนะ
แจก GC 99,999 บาทนะฮะ ครับผู้เล่นใหม่ ตอนนี้ผมก็ได้กดของ ไปบ้างแล้ว
ซีแม็ก30เซิร์ช
กดใจเลย
ไอ้เหี้ยยิงกู
โล5,000
พวกขี้โกง มึงฟาร์มาส
ไอ้ ที่เข้ามาเงียบเงียบ
ไม่ beginner มีอีกเซิร์ฟหนึ่ง on 5 นาทีอ่ะ ถึงจะเข้าได้ ตายไปดิฮัลโหล แต่ก็เมาช้าครับ สักครู่ กูรู้ว่ามึงจะลงมายิงกู ตายไปดีฮัลโหล เฮ้ยเขามีฟาร์มาสกันนี่ว่า ชุบกูได้ละ เอ้า กูหลุด What the fuck หลุดเฉย แล้วกูเกิดซอกกะหรี่นั่นแหละ
บอสไม่ยิงมาเลย
ไม่หรอก
อืม โอเค
เออลืมเปิดเสียงเพลง นี่อ่ะเสียงเพลง โคตรตืดเลยอะ ได้หมดถ้าสดชื่น สักครู่หนึ่ง
นั่งฟาร์มบอสมาต่อตั้งนาน นั่งหาบอสฟาร์มมาโคตรนาน
ไอ้เหี้ย จอดำบอ คิดว่าพี่จะเฟี้ยว <laughs> อ้าวกูตายเลยเหี้ย
ได้หมดถ้าสดชื่น
แอดมินเขาแชร์นี้ให้ด้วยอ่ะ
ไม่
ขอบคุณมากครับ
ตอนที่เรา
แอดมินอะไรเนี่ย
เจอ
ที่แชร์
โอ้
อ๋อเสียงเพลง
ได้หมดถ้าสดชื่น
อ๋อเสียงเพลงเซิร์ฟมึงนี่ต้องเฮียโคตรตืดเลยเฮีย โอ้โหกูไม่มีของเนี่ยว่ะ <laughs> กูจะคิดขาทำไมวะ คิดว่าจะเฟี้ยวอะไร กว่าวะ เนี่ยเขาโซโล่กันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยกูได้ยินเสียงปืนเหมือนทางขวากูว่ะ อันน่ะ <laughs> กูเห็นแล้วไอ้เคี้ยไป protect หมดไวยังโอ้โห ไอ้ชิบหายกูยังทำไม่ทันวิ่งถึงไหนเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย the gang ว่ะกูเจอ the gang ว่ะ <laughs> เฮ้ยแน่จริงมึงดึกดึกดิฮัลโหล พิมพ์ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอย่าบีบกู มึงอย่า
ใคร
มาโอบกูมึงอย่ามาโอบกูอย่างนี้เพื่อนโหล เฮ้ย มึงอย่ามาโอบกูอย่างนี้เพื่อนฮัลโหล มันไม่ดีรู้ไหม มึงอย่ามาโอบกูอย่างนี้ดิฮัลโหล
ไม่รู้ถามดู
What the fucking do
ปกติผมไม่มีเรื่องผมนั่งอ่านนิยาย
ทำไมอ่ะ อ๋อ
ผมใจนิยายไม่สักเรื่อง
อะไรครับที่อ่านนิยาย
ใช่ใช่
อุ้ยของแรปบอกว่าวะ ไม่รู้ตอนนี้เซิร์ฟเปิด เซิร์ฟเพิ่งเปิดกูก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะเก็บหมดนะครับ
ต่อยไปเฮ้ยเฮีย
โอ้โอ้ โอ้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  what the fucking dude slow down please มึงจะมาโอบกูอีกแล้วใช่ไหม ได้สิได้สิโอ้ยเฮีย
เพราะว่ามันเกิดผ่านไปตกใจไล่ต่อย
วู้ฮู้ มึงจะโอบกูใช่ไหม มึงจะโอบกูใช่ไหมฮัลโหลเพื่อนขอโทษหน่อยเพื่อนฮัลโหล จะโอบกูเหรอหืมยากไอ้น้อง มามันกันได้ครับเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ครับมันอยู่ได้อยู่นะฮะ เฮ้ยเฮียกูไม่มีโล่นี่ไง คนเราก่อนจะเก็บของครับเซิร์ฟเกมแบบพวกนี้ครับต้องแบบปลอดภัยไว้ก่อน safety first นะฮะ สวัสดเฮียลืมเก็บเลยลืมเปลี่ยน กล่องนั้นมีปืนอะไรบ้างครับ เซิร์ฟนี้ snipe น่าจะมีราคานะครับผมได้ทดลองเล่นแล้วสักพักหนึ่งแม่งไอ้เหี้ย snipe แม่ง drop แบบไอ้เหี้ยไปตีบอสมา snipe แม่ง drop แบบ SVD ยังยากอ่ะ <laughs> เฮ้ยแต่สนุกอยู่ครับมัน สายพ่อค้ามันก็แบบ หากินได้นะ ใครสายพ่อค้าก็รีบมาฟาร์มมันเลยนะฮะ ก่อนที่แอดมินเขาจะปรับอะไร
ทำไม
อุ้ย FAMAS ป่ะ
ไม่ต้องเล่น
ไม่ใช่ FAMAS ป่ะ FAMAS นี่
มันเดิน
มึงอยู่ไหน
ขี่ตลอดเวลา
โอ้ยวู้ มึงจะเอาเหรอเพื่อน <laughs> มึงจะโอบกูใช่ไหมเพื่อน ได้สิ โอ้ย จะโอบกูเหรอ จะโอบกูเหรอ ฮึบฮึบฮึบเอ้ยอ้า ไอ้สัตว์ กดตั้งผิด What the fuck ของมึงเยอะเลย ไอ้เหี้ยทำไมคนมีแค่นี้ตอนแรกยังเป็น10คนเลยอะ ไม่มีเพื่อนนะฮะใครสนใจเข้าแคน ใครสนใจเข้าแคนผมเข้าได้นะแคนเหี้ยอะไรไม่รู้ว่ากูยังไม่มีแคนเลย <laughs> มาหารูทของกัน ประหยัด GC หน่อยครับ ผมมา solo run นะ
อะไรนะ
เทพมันหายไปไหนหมด
มีแล้ว
ฮะ
ไม่มีแล้วรอปีหน้า
โอเค
ปีหน้าเทพกำลัง
ยังไม่ อะไรกันก็ได้กัน
เยอะแยะ แต่ตอนนั้นไอ้นี่มันเดอะมูฟวี่มาอยู่แล้ว
อ๋อ
What the fuck
ไม่ อะไรเมียนเมียนเมียน เห็นอยู่
อันนี้
โอ้โหกูยิงไม่โดนครับ
เลยที่ไป
ยิ่ง
เนื่องจาก
อะไรกัน
ยิ่งกว่าดี
อุ้ยเฮียกูรำคาญเฮียไม่เล่นก็ปิดไมค์ไป What the fucking dude ป่านนี้ หมอนั่งคงโอ้ โอ้ยโอ้ ไอ้เหี้ย stealth เนียนเกิน บางทีมันก็ stealth เนียนไปนะฮะ ตำรวจลงว่ะ เนี่ยละร้านอาหารผมตำรวจลงครับสักครู่ ฮันนี่เบเชอร์ โอ้ยเฮียอะไรของกูวะคิดว่าเป็นยา โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ โอ้ย thank you โอ้ โอ้ฮันนี่เบเจอร์ <laughs> ฮันนี่เบเจอร์เอ้ย ถ้าใช้ซิกนี่มันตายไปแล้วนะ ต้องประหยัด GT ที่สุดครับ ผมมาสายประหยัดอะ ถ้าคนเยอะหน่อยนะ โคโลใหญ่นี่มันนะ เพราะว่าโคโลแม่งเป็น V3 อะโอ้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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก็ได้เพื่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเนาะ ใจเย็นเนาะ ใจเย็นแล้วกันเนาะ ไม่ต้องรีบตายกันเนาะ หลักรอให้ตรงนี้แหละรู้มันต้องมา เฮ้ยอะไรผิดพลาด ไอ้เหี้ยนี่แม่งกระตุกอ่ะ โอ้โห I am Ben Thailand โดนมันยิง3รอบแล้ว ผมจะไม่ยอมรอบที่4ครับ จัดของเต็มลงไปแม่ง เริ่มร้อง เริ่มร้อง เริ่มมีอาการ เอ้ยเหี้ยซื้อของแล้วไม่เอาของเข้าตัว ถ้าแอดมินดูอยู่ก็ช่วยปรับโปรเทคให้มันนานกว่านี้นิดนึงครับ นิดนึงก็จะกำลังดี แต่ถ้าผมตายครั้งนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมพาไปดูโคโลใหญ่แบบน่าเล่นมาก ถ้าผมเกิดใกล้นะ แบบเหมือนเซิร์ฟแท้ทุกประการเลยดีกว่าเซิร์ฟแท้นะครับเซิร์ฟแท้แม่งตึกแม่ง ตึกยังเป็นสีสี ตึกยังเป็นแบบสีแบบ สีแบบสีไม่ครบอะเข้าใจปะ เออไอ้เหี้ยดูเซิร์ฟนี้แม่ง สุดยอดอะ ไม่ได้อวยนะแต่เขาของเขาดีจริงๆครับ โอ้ เฮ้ย ไอสัตว์แอดมินไอ้เหี้ย คนส้นตีนกูละ แอดมินเล่นกูแล้ว โอ้โหเจอซาเต้ยิงครับ <laughs> เหี้ย ยังกูยังไม่เข้ามือยังไม่เข้ามือ เขาอ้างเยอะครับ รอกูเข้ามือแป๊บ ต้องเล่นภาพเดิมแล้วล่ะ ไม่เน้นสวยแล้ว ไม่เน้นคนดู เน้นเราเล่นถนัดดีกว่า
เสียเสียออกไปตอนไหน
อะไรอะ
ออกไปข้างนอกอ่ะ
ไป ประมาณ4-5 ทุ่มอะ
ฝากไอ้ขนมด้วยดิเค้กอ่ะ
เออเออ เจอคนครับ เจอคนครับฮัลโหล มึงไม่ตายวะเต้ หืม อึดจังวะเต้ มาโคใช่ไหม อะไรเล่า โอ้ ตายแก โคตรแห้งเลยฮี ทำไมกูไก่อย่างงี้ ไม่ยอมนะเนี่ยโหลโดนปาดโดนปาดโอ้โห เพิ่งกลับมาเล่นวอซีพักหนึ่งเลยโห กลับเป็นไก่เลยกู พอดีช่วงนี้ติด CSGO มากครับ ติด CSGO แล้วแบบ แล้วติดภาพยืดอย่างเงี้ย อ้าว กูว่ากูไม่ติดภาพยืดละกูว่ากูแหลกแล้วแหละไอสัตว์ live stream กูนี่แหละ อินเทอร์ก็มา บ่อน้ำเรือๆ <laughs> แห้งเรือๆว่างั้นอะ กูทันมุกนะเพื่อนบ่อน้ำเรือๆ Fuck What the fuck ทำไมกูไม่โหดเหมือนตอนแรกกูเข้ามาเล่นเลยวะเมื่อกี้เนี่ย หืม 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 เอายากูไม่ซื้อเอา เข้าไป อ้าวทำไมเหลือแค่3คนแล้วอ่ะ อะไรวะ เดี๋ยวจะปิด stream แล้วนะฮะคนแม่งไม่มีละไป CSGO ต่อ คนแม่งไม่มีให้ยิงละ เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยกูแหลกอ่ะโหล แหลกเพราะเน็ตนะฮะ เพราะ live stream นี่แหละ แบบยิงปืดตายปืดตาย ปรับภาพเหมือนเดิมมันปรับกลับปรับกลับ เข้าไปเซิร์ฟไหนกัน คนหาวละ โอเคครับงั้นผมพอปิด stream ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ